ทำไมมันก้มจังเลย
มาเด้อกินข้าวจ้า
สวัสดีนะ
ลกถอนกล้า
ทำไมทำแบบนี้เหมือนผู้ชายเลย
ยังไม่กลับ
มันก็ก้มจ้ะพี่น้อง
นั่งขัดสมาธิโลด มันมีเสียแต่ว่านี่ว่าแซ่บไปเฮ้อแล้วตู้เดียว
โอ้ยสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะพี่น้อง
ว่า
ขึ้นไปลกกล้าถอนกล้า
มันเจ้าเก่า
มากินแกงเห็ดลูกโงก
คือบ่แซ่บ
แกงเห็ดระโงกตุ้ยๆ
มือมันตกมาก่อนนะ
เขากินอยู่ผ่านมา
เข้ามาติดมือค่ะ
กินมือก็เข้าติด
เขากินที่ผ่านมากับ
เช้ากะเห็ด แลงกะเห็ด สวยกะเห็ด พี่น้อง ช่วง
เห็ดออกกินเห็ด ต้มหน่อไม้
เมื่อเห็ดแล้วก็กินหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ยามเฮ็ดเวียกนี่ข้าวติดมือขนาดเลย
นี่แหละของแซ่บ ของแซ่บ
หน่อโจด บ้านเฮา ก็ออกเต็มป่าแล้ว บ่ทันมีเวลาไปเอา
จักมื้อเฮาจะไปเอาหน่อโจดมาต้มพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้เอิ้นเรียกเอ้ย
เออ นี่หน่อไม้เลี้ยงเอ้ยนะเหิน
เป็นเปิ้ลแล้วก็ให้
พรุ่งนี้จะเปิดคอนเสิร์ต ถ้าใครไม่ดูพลาด พลาด เดี๋ยว ฐานะสาวสิมามื้ออื่น ใจนะสาวเดินแบบอยู่คันเทน่านี่มื้ออื่นนี่กับแม่เสี่ยว
โอ้ย นางแบบกับซ้ำพี่ของก้อย เอามาโซกลาง
นางก็สวยกันยังอยู่ เห็นว่ากันได้
เห็นว่าแล้วก็เอานางแบบมาโซกลาง เอาตุ้ยๆ นี่ ใส่
เนี่ย
ให้ชุดบิกินี่ ย่างแถวคันนา
กางเกงลิง กางเกงลิงแดงนั่งมาเด้อ
เข้าหน้าผู้ห่อนเยอะ
นี่แหละผู้ห่อนก็ไม่เข้า
เอากดถูกเขาได้ยันหลังนี้มาเว้ยผมได้บัดเดียวเฮ้อบัดแต่น้ำมันมีได้เฮ้อ
โอ้ย คอยถือให้ คอยสิถือมาให้
โถบ่นี่ล่ะก็มาเอาให้
เยี่ยมมันเนี่ย
อย่างนี้ก็ทางผ่าน ก็เมื่อทางบ้าน
บ้านเนี่ย
โถบ่ก่อน
กันเมื่อทางนาเฮ้ยให้เขาให้เชียร์มือเฮินเอ้ยเฮินหลังเฮินเอา
บ่ ข่อยบ่ได้เมื่อทางนาหัวหาย ข่อยเมื่อทางบ้าน เพราะว่ามันยาก ยังถึงรับยากมากเนี่ย
เราไปทางนี้
ก็เฮาบอกแล้วเราลัดเอาก็ได้
รับกายเมื่อแล้วก็สิบอกพระมื้อนั้นเจ้าก็
เดี๋ยวเราเมื่อทาง
แล้วเรามาแว ของผู้หลานบอกว่ามีได้ผู้หาแต่ย่านหลาน
กินข้าวให้ดูอีกแล้วนะคะ
6155 สามตัว
หาแล้วก็กิน ทำแล้วก็กิน
ห้าหรือเก้า ห้า
ห้าหมดสามตัวนั่นแหละ เด็กห้าหมดสาม ติดตามจับเจียบไปเลย
เพิ่นบ่เบื่อเฮาดอก
คัน
ติด
บอกว่า
มันติดมือยามเฮ็ดเวียก
ลงอะไรก็ดู
นั่นนี่บ่เห็นบาสอนเด้อ
บาสอนดำนา
บาสอนเพิ่นดำนาเพิ่น ผู้ใดอยากนะก็เข้าไปเบิ่งทางช่องเพิ่น ผู้ติดตามใกล้สิพันแล้วจ้า
เท่าไหร่แล้วจ้ะ
800 แล้วมั้ง
ป๊าด
ผู้ติดตามจะถึง 800 แล้วกับเฮาก็ผ่าน
เฮา
ตามนะหุ่นลายแต่มือว่ามันถึง 500
เฮา
อ้ายเจ้าเหม่อแล้ว เอาเสื้อธงไว้เฮ้ออยู่หมาละแวเอา
เฮามันเก่าเฮ้ยเข้าใจ
เราอะร่อยร้อนอีหลี
ได้ห้อยไว้เนี่ยอันเข็นแล้วโฮกระไดในอยู่กับตะกร้าพี่เด้อ
บ่าวสอนนี่คุณกำลังจับจ้องกำลังติดตามไง
อยากดูผลงานเรา
เฮ็ดโปะได้กับเฮ็ดละโง่ได้พี่น้อย
ยังเพิ่นก็เว้าปิ่นเด้อ
อืม
เฮ็ดไข่ก็ได้อยู่เฮ็ดละโง่ได้
น้ำเสียงเราก็นิ่มนวล
เขาเว้าปิ่นนะบ่าวสอน
มาละแวเอา ได้ว่าเจ้าเหม่อละยึดท่าเหม่อน้ำซีเฮ้อไปแล้วละเจ้ายังไม่เหม่อเจ้า
เลาเว้าม่วนแม่เลาก็เว้าม่วน สอนน่ะ
อืม
มาแวเอา
เดี๋ยวว่าจังได๋เจ้า
แม่เลาก็เว้าม่วน
นะฮะ วางอ้ายมีทันได้หมาอ้ายยังอยู่กับสิเลย
อืม
เดี๋ยวสิถือไม้ไว้อุดอ่ะ
อยากเห็น อยากเห็นหน้าเมียเลานั้น
อืม ที่คือมือ
หลายสิมาแวเอาอยู่เลย
ที่มือ
อันนั้นเด้ในหม้
ที่มือ
มันสิบ่ค่ำบ่
อหุงข้าวนั่นเด้เลย ในหม้อหุงข้าวนั่นเด้แกง
อย่างนี้เนี่ย จัก
ท้องผ้าท้องฟ้าเขินต้องเยื่องเลยฝนคือสิห่วยไงล่ะ
นั่นแล้วเอ้ยจังหวะแข็งนำหัวลงไว้เป็นเสื้อข้าวนั้น
คันท้องฟ้าแบบนี้นะคือแบบ บ่มีฝน
มันเบิดผ้าสูง
บางเที่ยงนี่ก็แกงเฮ็ดเพียงเหรอ
เบิ่งอันเบิ่งผู้ขนโค้งนะบังหน่อย
โค้งกับโค้งแล้วโค้ง
โง่เข้ามาเคอนะไม่ได้ได้ซีเอ้ยสเปิดสอี
อืม
ขนาดไม่ได้แมนเดินเผื่อได้น่ะนะ
อืม
ผู้เหลือผู้มีหุ่นจักละมันมัดประกับก้อยเขาดาเขาตัวตายละตัวละตั้งแต่เจ็บแต่ปิด
อืม
ผู้เหลือก็กระดาและน้องตัวเอ็ดเป็นตาสัก
คนโค้งเลยโค้งอย่างนี้
ยอมนำ ยอมนำพ่อใหญ่อัน
โค้ง
ก้อยเขากระดาและตัวก็เยอะได้แต่ละมือ
มันโง่ผู้เจ้าคือกัน
ล่าน้องไม้
ลาน้องไม้อันเดียวก็โลด ยาวไปเอาก้ายเยอะก็ได้นะ เอาก้ายเชื่อ โลกก้ายเชื่อมันนะ เต็มโลก
นี่เชื่อ
นี่
ยังไม่แล้วบ่
นี่มันไอ้ที่สายไปแก้ว
ในบ้านไม้มันก็ยัง กล้ามันอ้อมเอาอะไรอ้อมเนาะ
เฮ้ยพวกมันกระตกบ่
คือเห็นอิหยังอ้อมมาเนื่องมาเนื่องอยู่ โจ๊กเอาเพิ่มแต่ว่า กี่โมงแล้วคะ จะ6 โมงพอดี6 โมงแต่ก็ยังเว้นทันยามเห็ดเวียง แจ้งเร็ว แม่นบ่
ตี 5ก็แจ้งแล้วเนาะ สว่างเบิดล่ะ
ยามนี้แจ้งไว้
บางเทื่อเราตื่นมาคิดว่า6 โมงแล้วเดะ มาเบิ่งโมงโอ๊ยตี 5แจ้ง
คนโค้งหมดโค้งอย่างนี้
อืม เลาผัดว่าบ่ดูทั้งแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบหัวปักหัวปำเนาะ บางคนผัดว่า ดูมาทางเวียกจั่งซี้
ยุบไปย่ามพวกเจ้า
อ๋อ
ท่านคือเอ้ยบุญเนาะเอ้ยบุญน่ะเราบ่ได้อุ้ยได้อีเราบ่ได้นะเฮ็
ย่ามไปย่ามมา
อื้อ
ดแต่เวียกไอ้บุญน่ะ
เฮ็ดเวียกเก่ง
โค้ง
ยิ้มหัวมันมุกไม้ๆอยู่เอ้ยบุญ เลยซนน้ำพาย
เลาอารมณ์ดี
ใกล้ตาเขามาใกล้สิได้พอจะนี่ แล้วว่าคนโค้งใครจะอยู่ในมันได้ มันไม่คือว่าน้ำ มันเว้าน้ำกูได้เว้าแล้วกูบ่ถาม ไปโฮมแล้ว
ดีแต่ว่าเราบ่ได้ยิน
มันบอกกันฆ่ากันบ่ ไปไม่เคยบอก
ไปดำนาทงนะ
เอาว่า
แต่คนในบ้านบ่ คือว่าเคยเห็นมันผ่าน
คือเห็นมันแล้ว
เจ้าคือบ่บอกว่า เจ้าคือบ่บอกว่าพ่อข่อย
แล้วแหละบ่
เนาะ
แล้วแรงอยู่นะ
กันได้นี่ แล้วแรง เรื่องบางหน้ามันน่ะไผว่า
จะแวะอยู่นะ
เรื่องบางหน้า
กูนะว่าคนในบ้าน
แม่เสี่ยว เจ้าอย่าเว้าว่าแล้วแรง มันยิ่งกว่าแล้วแรงอีกเด้แม่เสี่ยว
เฮ้ยผม เออ
น่ะ
ลูกไอ้จะโหลด ลูกไอ้ไปโหลดเฮ้ย
มาแต่เชื่อ
ลูกไอ้ไปโหลดนั่น
มาแต่เชื่อ
มันต้องพึบ
เอ้า เขาไปอยู่พุ่นบ่ ไปอยู่พุ่นบ่
มาหาหมู่มันน่ะนะ ลูกไอ้ไปโหลดนั่นน้องจักแล้ว
โอ้ เจ้าก็มาหาหมอที่ลูกขายเครื่องหั่นนะ
นี่มึงบุญมันขึ้นเข้าไปแล้ว ยาดมยาชาแล้วมันมาลัดในวัดนะ เราจึงจะขึ้นเห็นจะขึ้นเห็นหน้ามันมาไปนะ มันมาลัดนะตอนนั้นมันนะโป่งแล้วในวัด
เออ กินจนเลย เฮ็ดกับมันยังน้อยอยู่ดอก มื้อจะให้ยานี่ละ จักไปไล่เขาอีหยัง
อีน้อยช่องไม่ลูกผมมันนี่แล้วเพราะมันย่านเนาะ คันเว้าแล้วให้เขาให้ห้อง เขาเดี๋ยวเขาทำว่าได้ย่าน อย่าไปสอนนะ แม่ลูกเขานะเขาย่าน
คันมีผู้ปราบแล้วนะ แล้วเสียนั่นอยู่ มันบ่มีผู้ปราบแล้ว
เขาบ่ได้สนใจไปกับนิวิตแต่เขาวิทย์ เขาบ่ได้สนคนโค้ง
เมื่อวานใช้ขึ้นแล้วเพิ่นบ่ได้ยินน่ะ
โค้งกับคันมูลเต้นนี้เลยจะไปนำก้นของใคร อันนี้ไปแล้วไปนำก้นหมู่ ไปให้ชนหมู่อยู่
ให้หมู่บ่หม่อมหมู่นะ
เราบ่ได้ยินแต่เราให้หมู่เนาะ
มันอยู่เรื่องกับนำไป ไปพาลงยูเตอร์อย่างมาเกะกะอย่าอยู่ผู้เดียวขนาดนี้ เขาก็ฮุบพาลงมายูเตอร์อีก
ผู้นั่นกะ ผู้หนึ่งกะให้ลูกให้หลานอยู่แล้วผู้นั้นกะ
คือว่าแล้วก็ให้ลูกให้หลาน พงไปสหายะ
อีหยังเนาะ
จะแม่นได้แนวกันยังวะ
เป็นพี่ตัวนี้ขึ้นไปได้เขาก็อยู่บ้านน้อยตะกี้นะ
เจ้าทำบ่
เอาไปอยู่คนบักตง เอาไปอยู่น้ำบ่ เขาสั่งโค้ง
จะแม่น
เสียงดีมีแต่เสียงหายเสียงปล่อยเข้ากันฮักที่แต่หมู่ไปแล้วเต้นน้ำก้น
หักบ่หม่อมหมู่
หักบ่หม่อมหมู่ เขาบ่ได้เว้านำได้ เขาบ่ได้สนใจ
เมื่อยนำลาว โอ้ย ปีนกันยังมัดกะพี่น้องเอ้ย มาแล้ว เฮาก็สิได้อวย อวยมื ปีนี้ข้าวไฮ่ใหญ่เพิ่นปีกายนี่ ซ้ำนี่เป็นบ่าวเลยเนาะ เพิ่นได้ดำก่อนหมู่ได้ปีกาย
ปีกายนี่แล้วเพิ่นแล้วเข้าพรรษานั่น ปีนี้เข้าพรรษาก็ดำได้บ่ทันครึ่ง
แม่นบ่ แม่นบ่ปีกาย
เออ ปีกายนี่เข้าพรรษาเขาแล้วแล้ว
นั่นๆ บ่
เออ
จะเป็นเปิ้นผู้หน้าลาย
หัวช่อง
โอ้ย แถว บ่เชื่อกันดำไว้คือเขามันบ่ได้ลายนี่
มันก็บ่ได้ลาย
ลัดลงไปขึ้นมาใส่
มันไฮ่น้อยๆ นะ
มันบ่ได้ลายนะ นี่ยังอ้อเลาะ
บ่แม่นว่าได้ตัวเองดำนั่น มื้อละ 7-8 ไฮ่ซ้ำ
ถ้าเฮ็ดได้มันบ่ได้ได้เด้อ เฮ็ดได้แต่ 3-4 ไฮ่คันยังได้
แล้วก็ยามมื้อแลงก็มาลกกล้าใส่นำกันเบิด
ก็เบิ่งได้เขายังว่าเขาผู้สองคนน่ะได้
คันได้ดำทั้งนั้นเลย เพราะว่ามื้อแรกนี่ซุเองสิลกกล้าไว้เป็นตาสองตานั่นนี่เด้
นั่นก็ยังว่าเขาสองผัวเมียนั่นกัน ตาเลี้ยนลงไปนี่ก็โทษกันนะ เขาได้ช่องไฮ่นะ บ่ได้เพศเจ้าบัดช่องไฮ่กับซ้ำของเขาสี่ห้าคนบัดเพศอย่าว่าได้ได้จ้ะ
มื้อละ 7-8 ไฮ่
ใช่
ก็คือเบิ่งบ่ได้จ้างดำมื้อเดียวแถวของพญารัตน์เด้
เอาหลุดย่อมย่อมเจ้าของ
หน้า 17 18 ไฮ่ก็
ดำหน้านี่โอ้ย
โอเค มื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง พ้อกัน มื้ออื่นจังมาดำนา เอาลำโพงมาเปิดเพลงมันสนั่นคับวัดอยู่นี่นะคะ มื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปมื้ออื่นก็แล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้ตุ้ยๆ นะคะ ดำนาบ่ทันแล้วสิได้แล้วนำหลังหมู่นั่นแหละ
พรุ่งนี้จะใส่ชุดแต่เช้าหาค่ำนั้นได้ 11 ชุดโลด
เจสีกะลีโอกะสิเที่ยวมาซอยอยู่จังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเที่ยวมากินแล้วก็เที่ยวมาซอยจนแล้วพุ้นละ แต่ว่าบางมื้อก็มา บางมื้อก็มาเช้า บางมื้อก็มาแลง ประมาณนี้แหละ อ้าย เดี๋ยวมันก็แล้วค่ะ เฮ็ดนาแต่ละปีก็แล้วคือเก่า
จ้า
โอเค
เฮ็ดได้ยามมันต้องได้สู้
แน่นอน